สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
หาผึ้งเช่นเคยครับวันนี้สวัสดีวันที่5พฤศจิกายน2567ด้านนอก ดอกถั่วผีดอกยาขาวเต็มเลยไม่เห็นตัวผึ้งต้องบุกเข้ามาข้างในนี่ครับในป่ายูคาถึงจะเห็นตัวผึ้ง ตอมดอก คัดมอนครับ ลืมแนะนำครับวันนี้ก็มาครับ เซียนตีผึ้งตามครับฝ่ายบัญชีครับ ฝ่ายบัญชีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรานั่งดูตัวตอมดอกคัดมอนกันครับ โอ้ แวบเลยแวบเลยงูอยู่นี่ <coughs> เห็นทิศทางแล้วครับพี่น้อง เนี่ยไปขวามือเนี่ย เห็นสองตัวครับ พอมีรุ่นครับ เห็น คิดว่าเห็นรังแน่นอนครับวันก่อนเห็นตัวตอมดอกมันอยู่ด้านนอก แต่วันนี้เดินอ้อมไปอยู่ข้าไม่เห็นตัวต้องบุกเข้ามาครับ เกสรเมื่อครู่นี่ก็สีส้ม ดอกคัดมอนเอาแต่เกสรครับน้ำหวานน่าจะได้หน่อยเดียว น้ำหวานผึ่งจะไปเอาด้านนอกดอกไม้ด้านนอกรอลุ้นครับจะเจอรังไหม ผมคิดว่าเจอ เกิน 50% ที่เจอ รอลุ้นครับ ไป ด่านนู้นละสองตัวก็พอจุดนี้ก็ถือว่าจุดที่สองละ เดินเดิน ก็ว่าอยู่ไม่สูงนะ ก็หวังว่า จะไม่มีหนามด้วย มองไปคือมิมแหละไปดูดู
ล้างหมดหรือเปล่า
ลองดูก่อนมีรังหมดด่ะ
ล้างหมดจริง
หมด <coughs> รังหมดเดี๋ยวจะรังมิม ไป เห็นรังแล้วพี่น้อง บุกป่าอยู่ข้าวหนาม โอ้ยดอกหญ้าเต็มในเต็มหนึ่ง ไม่เห็นรังไม่เห็นรังตรง เห็นรังยัง นี่ ตัวไม่เขาออกจากรังซ้ำ โอ้ตัวตอมดก ไม่ยังเยอะผึ้งใหม่นี่ ใช่นี่
เขาทางไหนเวียดนาม
เดี๋ยวมุดเลยแล้วก็เป็นรังอย่างนะ ก็เกสรก็เต็มขานะ
เราทำไมรังเป็นแบบนั้น อย่างหนา
มันหนาคือผึ้งใหม่ป่ะ เขาออกอยู่เขาออกข้างล่างอยู่ เดี๋ยวจะซูมครับ ลมเลยลมดูเลยแหละครับรังนี่ เกสรเต็มขาเลย แล้วก็บินมา เดี๋ยวจะซูมครับ
โอ้มัน
โอ้แม่ผึ้งเต็มในเต็มหนึ่ง จับคือผึ้งใหม่มันหนาวนี่ โอ้ แม่ผึ้งยังอยู่ หลังนี้นานๆจะออกที่หนึ่ง ลองลมควนดูเลย กระเทินเห็นเนาะ ให้มันหายข้องใจกันสักที อ่ะเดี๋ยวเจอกันอีกสักครู่ อ่ะครบควรเรียบร้อยครับพี่น้องอ่ะ ไปตามเข้าไป น้ำบนหัว อ่ะ ตามไปตามไป
มันคือคนมันคือ
โอ้ยมีแต่น้ำครับพี่น้อง เดี๋ยว อู้
เท
เกะ
เลย มีหนาวไหมน่ะ แต่แม่มันจับแปลกๆวะ
หนาวมันดิ
จับสี่เหลี่ยม โอ้ย หนังเกาะหมวก
ก้มต่ำๆเลย โอ้เก๋มันใช่เหมือนรอยเขาน่ะ นั่นแหละ ติดหนาม น้ำเยอะ เออเลยพึ่งโอ้แก่
ก็ตอนใหม่เนี่ย
เฮ้ยตอนดอก แก่ก็ยังงี้นี่เองนี่ครับหัวน้ำ แต่จะน้ำ
ลงมา
ล้างแมวแล้ว
โอเคเดี๋ยว
เนี่ย เออ ยังวะจับแบบไงดู ต้องปาดถึงนี่เลย ย้อน แป๊บนึง ถุงใหม่ครับพี่น้องมึกถุงใหม่
เมทุ่งไม้
เมียยืมถุงฝ่ายไม่ใช่ยืมถุง ตรงใหม่เราเห็นใหม่ไหม
ไม่อยู่นะ
เห็นใหม่ไหมฝั่งนู้น
เอาแล้วที่นี่ก็ต้องเอาลังทิ้งเดี๋ยว พอน้ำไปถึง
เออไม่ต้องนี่ปาดถึงนี่
ก็คือเก่าลังขาดผม ก็นะ
ปาด เฉียงมานี่เฉียงนี่ เฉียงนี่
น้ำ
น่าว่าแล้ว เออนั่นแหละ
โอ้ไม่ถึงเนี่ยมันติดตรงนี้
นั่นถุงดู น้ำข้างล่างมา จึ๊บ
เอาดึงมา
เออ นั่นละ
โอเค
ชึบน่ะ สวยล้างแมว
น้ำใส่อันนี้ เดี๋ยวมันโดนน้ำ
จะแปลกๆลังมันแกะมองอยาก
แม่ออกไปทางไหนทางเดิม
ทางเดิม ไปครับออก ออกกันเลย โอ้ แก่กลางเลย อยู่แต่ปีไหนดู สวัสดีเช้าวันใหม่ครับพี่น้อง เมื่อวานก็รถก็เสียครับ เปลี่ยนยางหมดไปหลายบาทเลยครับ คู่นี้เห็นดอกเห็นตัวตอมดอกมันครับ มันไปลังเลยครับ ดอกมันสำปะหลังครับ ยังไม่ทันได้จอดรถเลยครับไปลังเลยนี่ไปทางนี้ครับ ข้ามยอดมันไปเลย เห็นตัวเดียว มันไม่ใช่ ดอกมันมีรุ่นเลยครับ เดี๋ยวไปดักดูตรงสุดป่ามัน มีตัวบินผ่านหรือเปล่าไปครับ น่ารุ่นอยู่ครับดอกมันไปลังไว ไป ตัวนี้กำลังตอมครับ ดอกมัน มีตัวเยอะก็ถ่ายให้ดูครับ ไปทางเดียวกันเลยครับ3ตัวเมื่อคู่นี่ ไปพอได้รุ่นเลยละ อุ้ยดอกมันแหมเจ้า ขมครับหวานขมดอกมัน พอได้รุ่นเลยไป เห็นรอยเขาเอากับพี่น้อง เชิงกระดาษ แล้วห้องน้ำแต่จัก2 ขวด3 ขวดเลยเหรออู้ห้องน้ำใหญ่เถอะครับ เดี๋ยวจะลองซูมครับ แล้วก็ได้แต่น้ำครับห้องน้ำใหญ่ดีครับ ลังหนีหรือเปล่ามันใหญ่ โอ้ยแล้วเข้ามาแล้วไป รอรุ่นครับ พี่น้อง ผึ้งไม้ แต่เหมือนจะมีน้ำโอ้ยลังนั่นแหละลังที่เขาเอานั่นแหละ ลังที่เขาเอามันใหญ่มา ทันเขาไหมเนาะ กลัวไม่ทันครับเดี๋ยวจะซูมครับเหมือนจะมีน้ำสักขวด2 ขวด เอาครับเชิงกระดาษแน่นอน เดี๋ยวจะไม่ทันแล้วครับ เตรียมอุปกรณ์สักครู่ โอ้ มันหลกไป เหมือนจะมีน้ำครับ2 ขวด เอา ดูเลย2 ขวดก็ไล่ลอยแล้ว น่าจะใช่นะ ครบเลย มันมีที่จุดหรอก ด้านบน อ้าวจะติดให้ฉันไหม นั่นติดอยู่ ว่าแล้ว ขึ้นไป โอ้ ลก โอ้ แผล อย่างลก เครื่องกระดาษ จริงๆ มีน้ำ ขวดต้องขวดหรือเปล่า ฮะมีน้ำอยู่ ไปยังไงล่ะ โอ้ยหลกเข้าไป โอ้ย ลุก มีลูกกับน้ำเนี่ย เฮ้ย เอาทีนี้ ได้แล้ว น้ำ ไม่ใช่มันได้2 ขวดเลย ฮะตั้งกล้องครับอีกสักครู่ ฮะ สวย แต่มีกิ่งไม้อะไร ดีไม่ใช่น้ำ เสียงกระดาษ เก๋ก็เก๋เก๋อ่อนก็อ่อน ไป เดี๋ยวจะไม่ทันเขา ทุ่งใหม่กับพี่น้อง มึกทุ่งใหม่กลับมาแล้ว อึบ ยากมา เกสรดอกมัน และดอกหญ้า ผมแน่นอนและเกสรนี่ อ่ะวางไว้ มันยังมองไม่เห็น ด้านนู้นก็ไปไม่ถึงติดน้ำ ขออภัย ติดเครือ ติดกิ่ง อ๋อก็คือทับเด็ดขาดจริง โช เดี๋ยวไปเยี่ยไม่เป็นไร ทำเลย ทำเบอะ อ่ะอีกขวดหนึ่ง ไปครับ ลง โอเคครับพี่น้อง พอแล้ว ผมเมื่อวานลังหนึ่งกับฝ่ายบัญชีไปได้ ไหนล่ะ แต่หุ่นน้ำครับ คลิปนี่ นี่ก็ได้ขวดหนึ่งครับ สีนี่ขมครับ ขมแน่นอนเลย หนึ่งขวดไม่ขาด <coughs> เราฝ่ายบัญชีไปประมาณครึ่งขวดหรือเปล่าเกือบครึ่งขวดครับ แก่เกินครับอยู่นาน รังแรกที่ฝ่ายบัญชีตี ก็วันนี้ฝ่ายบัญชีไม่ได้มาด้วยครับ เดี๋ยวให้ทางมันสะดวกกว่านี้ เดี๋ยวจะพามาครับพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็ทำรถ ยางรั่วครับหาลานช่างไม่เจอ โอ้ขึ้นสองคนอีกต่างหาก โอ้โหเกือบออกป่าไม่ได้ มันหนัก ทางมันยากครับมันมีแต่ดินทราย แล้วก็หลุดนักรับน้ำหนัก มากเกินไป พอครับพี่น้องสองลังครับได้แต่หัวน้ำเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ครับสวัสดีครับผม